มาดูกันที่เรื่องของการไปกวาดล้างนะครับ เป็นแก๊งเงินกู้รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยฮะทำกันแบบแฟรนไชส์นะฮะล่าสุดนั้นมีข้อมูลออกมานะฮะหลังจากเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานครับสนธิกำลังกันเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของเครือข่าย แก๊งเงินกู้รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในรูปแบบของแฟรนไชส์พร้อมกับยึดของกลางครับหลายรายการ มูลค่ารวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับยังพบว่ามีข้าราชการเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอีกกว่าพันคนนะครับโดยมีผู้เสียหายรวมๆแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน หลักทรัพย์นะฮะที่ยึดมาได้ก็จะมีทั้งตัวของเงินสดมีทั้งรถยนต์นะครับอย่างรถยนต์เนี่ยยึดมาได้ ยี่สิบหก คัน รถจักรยานยนต์ยึดมาได้ แปดสิบหก คันครับ
ครับ
มีตู้นิรภัย สิบสี่ ตู้ มีธนบัตรไทย มีเงินสกุลต่างประเทศ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์การสื่อสาร แล้วก็มีทรัพย์สินอีกหลายรายการนะฮะ รวมกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็ถูกเจ้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ เข้าไปตรวจยึดได้นะฮะ ไปตรวจค้นบ้านของนายวิชัยปั้นงาม และนายชัยวุฒิวิวัฒน์อารีกุลครับ ทั้งสองคนก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี และเครือข่ายแก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับ ไปค้นบ้านพักในหลายพื้นที่ฮะมีทั้งที่ปทุมธานี มีทั้งที่เชียงใหม่ แล้วก็มีที่ขอนแก่นรวมไปถึงสงขลาด้วยนะครับ ก็ทั้งสองคนเนี่ยถูกแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจให้สินเชื่อ โดยไม่รับอนุญาตและเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราด้วยครับ
ครับซึ่งส่วนตรงนี้นะครับพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจากการติดตามพฤติกรรมของหัวหน้าแก๊งเงินกู้นอกระบบคือนายวิชัยพบว่าเป็นผู้ปล่อยเงินกู้รายใหญ่ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้มีเป็นสาขาด้วยครับหกสิบสาขาด้วยกันลักษณะคือตัวแทนที่สนใจจะไปปล่อยเงินกู้ นายวิชัยจะให้เงินไปลงทุนก่อนด้วยนะครับ ห้าแสนบาทเอา ห้าแสนแล้วไปปล่อยกู้ตามพื้นที่ของตัวเองดอกเบี้ยก็จะเก็บในอัตราที่ค่อนข้างสูงถ้าเกิดตัวแทนเอาเงินไปแล้วเบี้ยวหนี้จ่ายเงินไม่ตรงมีแก๊งหมวกกันน็อกไปทวงหนี้แล้วก็ได้เก็บดอกเบี้ยต่ออีกทอดหนึ่งแก๊งเงินกู้นี้จะเรียกอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนถ้าคิดไปแล้วเป็นต่อปีก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโดยนายวิชัยเปิดบริษัทหลายแห่งเพื่อบังหน้าในการปล่อยกู้เงินในกระบวนการของชั้นสืบสวนสอบสวนยังไม่พบว่าขณะนี้มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วยหรือไม่แต่พบว่าที่มีแน่ๆคือมีเจ้าหน้าที่รัฐล่ะครับอยู่เบื้องหลังพันคนสนับสนุนคอยอำนวยความสะดวกในการเก็บเงินกู้ด้วยซ้ำไปครับแก๊งนี้ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่ที่สุดของประเทศมีผู้ที่ร่วมกระทำความผิดมากกว่า สองพัน รายแล้วคนที่เป็นลูกหนี้แสนกว่ารายตามรายงานครับ